ชอบมากๆเลยค่ะดริปกาแฟแบบใกล้ๆต้นไผ่อุ้ยเดี๋ยวเขาร้อน หอม เดี๋ยวหยุดนิดนึงก่อนสวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวนิดมีองุ่นไซมัสคัสแช่ฟรีซไว้ เอามาใส่ดริปด้วยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวไปดริปต่อข้างใน นั่น อ๋อ ไซมัสคัส แข็งโป๊กๆเลย แต่แบบใส่ฟรีซแล้วอร่อยดี แต่ว่าใส่ใน โถดริปนี่เลยดีกว่า ออกไว้ก่อน <laughs> ใส่ลงไปค่ะ เรากินเอง หนึ่งกี่ลูกดี สอง สาม สี่เยอะไปไหม ห้า ห้าลูกพอเนาะทุกคนเนาะ ปึ้งปึ้งปึ้งไซมัสคัสอันนี้เดี๋ยวแช่ไว้ต่อ แล้วเราก็มาดริปต่อกันค่ะ มีความหยดปุ๊บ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  ลงองุ่นที่องุ่นนี่ไง ตรงนี้เห็นชัด โอ้โห หอม อยากกินแล้ว เจ๋งมาก สวยงาม ขออีกดริปหนึ่ง <laughs> โอ้ น้ำลายไหล กินด้วยกัน สวยงามไปอีก เฝ้ารอ ปกติถ้าเป็นดริปอเมริกาโน่ธรรมดาก็ 50 ml แล้วก็พัก ทำ6ครั้ง อันเนี้ยนิดลืมนับทำไป 3-4 ครั้งนี่พอละ <laughs> ว่าจะกินแล้ว นี่ ไว้ แต่นี้จะรีบตัก จะเทหรือตัก เทก่อนนะ นี่เท แล้วก็ เดี๋ยวจะตักเนี่ยค่ะ องุ่นไซมัสคัสออก ที่ เราแช่ฟรีซแข็งไว้ มาเจอ น้ำร้อนไม่ร้อนแล้วนี้ รอนานถ่ายนานไปหน่อยน้ำอุ่นๆ เดี๋ยวตักให้เรียบร้อย ปอมอุปกรณ์ นะ เทให้เต็มแก้ว เดี๋ยวเราถ่ายรูปกัน อุ้ยมุมนี้สวย เดี๋ยวเทอีกนิดนึงก่อนจ้า โอ้ยหอมมากเลยค่ะทุกคน หวานละมุนแน่ๆ อเมริกาโน่ของเรา แอบจิบนิดนึง ทำเสร็จเด็กมาพอดี ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน ได้อเมริกาโน่เย็นๆไอ องุ่นไซมัสคัสแช่ฟรีซแทนน้ำแข็งไปเลย ทำให้อเมริกาโน่เย็นละมุนมากเลยหวาน หวานกลืนลงไปก็หวาน พี่กาแฟ มันจะชิมตรง ลูกองุ่น ไม่แข็งละ เข้ากันกับกาแฟมากๆเย็นอยู่แต่ไม่แข็ง สดชื่น หวานละมุน ไม่หลงความเปรี้ยวเมื่อกี้กินเฉพาะองุ่นมันยังแบบเปรี้ยวนิดๆไม่มีความเปรี้ยวเหลืออยู่เลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ลูกอีกลูก มา กินด้วยกัน บ๊ายบายค่ะกินด้วยกันนะคะ ไหน บ๊ายบายค่ะ